มาแต่นอกต่อกดพี่ เท่าไหร่นะ105เหรอ พันนะ แค่กดนิด ไล่แล้วพี่ อันนี้ก็106 107ละไม่ไหวแล้วรถเยอะ เหลือ เนี่ยเครื่องแรงนะ เบรกนี้ไม่ต้องห่วงอ๋อโอ๊กเลยเห็นไหมได้ยินไหม เร็วขนาดนี้แต่เบรกอะ ABS ครับ ความเร็วก็เกิน120นะ มั่นใจเมื่อกี้นะที่ว่าแต่เบรกอะผมแตะเบรกได้ความเร็ว120โดยถนนนี้ไม่เรียบมาก พูดไปดิ ฟอร์จูนก็ฟอร์จูนดิ เครื่องผมแรงฟ้าเอาจริงๆอะ ผมเหยียดเล่นเลยครับโทษที105 106เรื่องพี่เหอะ ผมเอาแน่บอกเลย หยาบไหมนิดเดียวอ่ะเนี่ยคนขับหยาบเอาเป็นอย่างเงี้ยขอโทษไปแล้ว ปาดหน้านิดเดียวละเร็วเกินไปบอกแล้วผมใจเร็วด้วยผมเลยขาย รถมันแรงอ่ะอายุผมอาจจะชน ผมใจแรงไงรถแรงแล้วเจอคนใจแรงนะอยู่ไม่ได้ครับ ไม่ชนก็พัง แต่คันนี้แรงจริงจบจริงแน่นๆอาจจะยาวเท้าผมมันหนักนะผมก็แทกเล่นเนี่ยยังขับเล่นๆเนี่ย นี่คือว่าขับเล่นนะลองนะคือนานๆสักที นะขับประมาณนี้อะ80 90 100แต่โค้งผมใส่แน่นๆนะ แต่ผมแซงชาวบ้านอะแซงผมยากอะพร้อมเบรก ดูผมเข้าดิยากไหม ให้ดูลายผมขับ รถไม่แรงหรอกใจแม่งแรง พูดเล่น รถก็พอตัว เห็นไหมรถไม่ไหม้ผมเอาหมดแหละ แรงไม่ว่าอย่ามาฝั่งข้าแล้วกัน รถข้าไม่มีทะเบียนเนี่ยหรอก มาแล้วเพื่อนเพื่อนมาแล้วซิตี้ เมื่อกี้กูปาดเขาเปล่าวะขอโทษครับ มาเจอกับกูข้างหน้ากันได้ห้องใจอะ